สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่น้อยกำลังสิไปอาบน้ำเนาะ พี่น้องก็มาถามแม่น้อยอีกว่า แม่น้อย หนูขอรบกวนแม่น้อยรีวิวสิ่งที่แม่น้อยเฮ็ดกับข้าวให้หนูเบิ่งแหน่ เพราะว่าย้านไปซื้อมาบ่คือกัน หลายคนเพิ่นเม้นเข้ามาเนาะ แม่น้อยก็เอาจัดรอบเดียวให้มันจบไปเลยเนาะ เดี๋ยวขนออกมาก่อน เริ่มต้นด้วย อ่ะ นี่เด้อ นี่คือเห็ดเผาะนะคะ ไปเบิ่งมันนะ เบิ่งในกระป๋อง ไปเบิ่งอยู่ในร้านไทยหรือว่าร้านพม่านะคะ หรือว่าร้านจีนสิมีนะคะ เห็ดเผาะกระป๋องมันสิมีอยู่หลายยี่ห้อ แต่ว่าให้เบิ่งรูปมันนะ เพราะมันมีหลายยี่ห้อ เห็ดเผาะกระป๋องอะนะ มันสิ ถ้าเฮาโชคดีเฮาก็สิได้เห็ดเผาะหนัง คันเฮาเฮ็ดอันโชคบ่ดีเฮาก็สิได้เห็ดเผาะ เขาเอิ้นเห็ด มันมีสองอย่างเนาะ เห็ดเผาะน่ะ เห็ดเผาะฝ้ายกับเห็ดเผาะหนัง ถามว่าระหว่างเห็ดเผาะฝ้ายกับเห็ดเผาะหนังอันใดแซ่บ เห็ดเผาะหนังมันสิแซ่บนะคะ มันสิมีสีนี้แล้วก็สีอีกอันนึงมันสิเป็นออกสีส้มนะคะ ถ้าจำบ่ผิดเท่าที่ซื้อมาเฮ็ดกับข้าว ต้องเบิ่งดีๆนะคะ ถ้าออกจั่งซี้ ตัวนี้บ่แม่นเห็ดเผาะหนังนะ ตัวนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้าย อีกสีหนึ่งสิเป็นเห็ดเผาะหนังนะคะ แต่ว่ามื้อที่แม่น้อยไปซื้อมันบ่มีนะคะ มันมีแค่เห็ดเผาะฝ้าย ก็เลยจำเป็นต้องเอานะคะ เบิ่งดีๆ เบิ่งรูปนะคะ มันสิเป็นแบบนี้เด้อ เบิ่งรูปมันเอาเด้อ แต่ว่าสิโชคดีได้เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนังนั่น อันนั้นบอกบ่ได้นะคะ อ่านบ่ถืกคือกันค่ะ ภาษามันนะคะ อ่ะ นี่เด้อ เบิ่งแล้วเนาะ เฮ็ดซ่าๆ พี่น้องก็ถามมา จัดให้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ถามว่า เอาส่วนผสมของเมืองไทยก่อน เพิ่นก็ถามมาอีกว่า เส้นแม่น้อยใส่ยี่ห้อใด แม่น้อยบ่ได้ขายโฆษณาให้ผู้ใด แต่พี่น้องถามมาก็นำเสนอนะคะ ถ้าเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวน แม่น้อยใส่ยี่ห้อนี้เป็นของไทยนะคะ เห็นแล้วนะ ช้าๆ ชัดๆ แล้วนะ เคยลงไปหลายเทื่อแล้ว เพิ่นก็บ่ทันได้ไปเบิ่ง เพิ่นหาบ่เห็น ก็เลยมาลงให้เพิ่นใหม่นะคะ นี่คือเส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ที่กินอยู่ ส่วนเส้นที่แม่น้อยเฮ็ดไปอะนะ แล้วเพิ่นเห็นเพิ่นถาม เส้นใหญ่ใส่แบบใด ใส่แบบแห้ง นี่ค่ะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บแห้ง เส้นใหญ่นะคะ เป็นเส้นใหญ่นะคะ เวลาจะใช้ก็แค่ต้มน้ำให้เดือดๆ แล้วโยนลงไปแป๊บเดียวมันก็สิม้วนตุ้งนุ่งเข้าหากัน เฮาก็รินออก เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดไปนะคะ มันเสร็จแล้ว บ่นานนะคะ ต้มประมาณ 5 นาทีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของ บ่แน่ใจละ น่าจะเวียดนามละ มันมีทั้งภาษาเวียดนาม มีทั้งภาษาจีนเนาะ แต่ว่ามันบ่มีภาษาไทยนะคะ เบิ่งเอานะคะ นี่ค่ะ นี่คือเส้นใหญ่นะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเส้นใหญ่ที่พี่น้องเรียกร้องให้แม่น้อยนำให้เบิ่งนะคะ ก็ไปเบิ่งเด้อว่า แถวแถวบริเวณที่พี่น้องอยู่ ร้านที่เขาขายเขามีบ่นะคะ บ่ซั้นก็แอดคลิปนี้ไว้เด้อ พี่น้องไป พี่น้องไปเปิดเบิ่งมันคือกันก็ซื้อ คันบ่มั่นใจนะคะ สำหรับเส้นข้าวปุ้นกับเส้นเวียดนามนะคะ มันจะมีสองสีนะคะ เส้นข้าวปุ้นเวียดนาม มันจะมีสีแดงแบบนี้เนี่ย สีแดง แม่น้อยเอิ้นสีแดง เพราะตรงนี้มันเป็นสีแดงนะคะ แม่น้อยเอิ้นสีแดง แล้วก็สิเป็นสีเขียวนะคะ สองยี่ห้อ สองสีนี่เหนียว เหนียวที่แม่น้อยกินน่ะนะ คือแบบนี้แหละค่ะ แม่น้อยจะกินอยู่แค่สองยี่ห้อ ถ้าบ่มีสองยี่ห้อนี้แม่น้อยก็บ่กิน แม่น้อยจะรอให้ของมันมาก่อน หรือบ่ซั้นก็ไปหาร้านอื่นนะคะ บ่อยากเสียความรู้สึกนะคะ ส่วนน้ำปลาเวียดนาม สั่งแล้วนะคะ สั่งลังหนึ่งเลย เพราะว่าเขาสั่งยามใดก็บ่มาจักเทื่อ แม่น้อยก็เลยตัดสินใจสั่งเป็นลังเลยนะ เดี๋ยวต้องรอประมาณของเขาก็อีก 2 หรือ 3 อาทิตย์นะคะ ตัดสินใจสั่งเป็นลังไปเลยนะคะ นี่คือเส้นข้าวปุ้นเวียดนามนะคะ มีสองสี ย้ำอีกเทื่อนึงนะ สีแดงกับสีเขียว เบิ่งหม่องใดสีมันนี่ เบิ่งหม่องนี้มันนี่ล่ะ มันจะเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียว ซื้อมาโลดค่ะ แซ่บทั้งคู่นะคะ นี่คือเส้นข้าวปุ้นนะคะ ย้ำก่อนนะคะว่าเส้นข้าวปุ้นมันจะเป็นเส้นน้อยๆแบบนี้นะคะ มันสิมีแบบสีแดงสีเขียวคือกัน ของเวียดนามเหมือนกัน ถ้าเส้นใหญ่ๆนั่นเป็นเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ เส้นก๋วยจั๊บญวนแห้งนะคะ ต้องเอาแบบเส้นเล็กด้วยนะคะ ถุงสีแดงสีเขียว แต่เอาเส้นเล็ก ถ้าเส้นใหญ่ๆ เหมือนเส้นสปาเกตตี้ นั่นคือเส้นค่ะ ไม่ใช่เส้นขนมจีน บอกไว้ก่อนนะคะ หลายคนเข้าใจว่าเป็นเส้นขนมจีนซื้อมาแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นเส้นก๋วยจั๊บนะจ๊ะ เส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ นั่นเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนไงนะคะ แบบแห้ง ดูที่เส้นด้วยนะคะ ดูถุงก่อนว่าเป็นสีแดงหรือสีเขียว แล้วเบิ่งเส้นนะ คันเส้นน้อยๆแบบนี้เอา ถ้าเส้นใหญ่ๆโตโลเตเลคล้ายๆเส้นสปาเกตตี้อย่าเอานะคะ ไม่ใช่นะจ๊ะ ทีนี้เพิ่นก็มาถามว่า เวลาแม่น้อยเฮ็ดกับข้าว แป้งมันใส่ของอีหยัง แป้งมันใส่ของฝรั่งเนาะค่ะ มันถูก แล้วมันก็ดี คุณภาพก็ดีเหมือนกัน แล้วก็โอเคนะคะ นี่ค่ะ เขียนว่าจั่งซี้นะคะ แป้งมันฝรั่งนั่นแหละ ใช้ได้เลยนะคะ ไปหาเอาโลด ถ้าพี่น้องใช้ภาษาบ่คือกัน พี่น้องก็เปิดเข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแป้งมัน แล้วก็ไปแปลเป็นภาษาที่ประเทศพี่น้องอยู่ มันก็สิบอก แล้วบัดนี้ย่างไปห้าง ก็ไปหาเอานะ ซุมแป้งซุมหยังนี่ มันสิอยู่แผนกซุมเฮ็ดขนมนะคะ ในห้างฝรั่งน่ะ ให้ไปหาเอานะคะ ถ้าพี่น้องทางสวีเดนน่ะ แบบนี้นะคะ ผ่านไปแล้วนะ หลายคนถามว่าแป้งสาลีแม่น้อยใส่แป้งอีหยัง นี่แหละค่ะ สาลีนี่แหละค่ะ สาลีนี่แหละ ยี่ห้อนี้แหละค่ะ ใส่ตลอดนะคะ ถูก ใช้ดี ไม่ว่าจะทำกับข้าวหรือจะทอดจะหยังก็เอาแป้งนี่คลุก บ่ว่าสิล้างปลาล้างหยังก็เอาแป้งนี่นะคะ บ่ว่าสิเฮ็ดเป็นแพนเค้ก ขนมรังผึ้งต่างๆ ที่เฮ็ดนี่ก็แป้งนี่นะคะ หรือสิเป็นขนมโตเกียว ก็ยังเป็นแป้งนี่อยู่นะคะ ดังนั้นพี่น้องก็เห็นเนาะ นี่ค่ะ เอาสีนี้เลยนะคะ เอาแบบนี้ เอาถุงแบบนี้เลยค่ะ จั่งสิบ่ผิดบ่เพี้ยน เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าผิดเพี้ยนอีก เอาแบบนี้เลย คันย้านบ่คักนะคะ เอาแบบนี้ไปเลยนะคะ ส่วนงานะคะ ลางเทื่อมันสิมีงาดำ ลางเทื่อมันสิมีงาขาววางคู่กัน ห้างฝรั่งเนี่ย แต่ว่าชื่อมันสิเขียนว่าอัน ซีซัม แล้วเฮาก็เบิ่งเอา มันสิมีซีซัมสองสี มันสิเป็น มันใกล้สิหมดแล้วเนาะ อันนี้เป็นอันถุงพลาสติก ข้างในมันก็เห็นหมดว่าตัวนี้เป็นงาขาวหรืองาดำนะ เฮาสิแนมเห็นในถุงนี่เลยนะ ข้างกล่องเลย นี่ใส่ลงไปแล้วมันก็แนมบ่เห็นแล้วค่ะ มันเหลืออยู่เท่านี้ มันก็ต่ำกว่านี้ พี่น้องก็เบิ่ง ก็เบิ่งลักษณะ บ่ต้องกล่องนะคะ เพราะเทื่อยี่ห้อก็บ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าให้เบิ่งว่าเนี่ยมันเขียนจั่งซี้ มันสิมีสองสีนะ สีดำกับสีขาว พี่น้องไปเบิ่งเอาเนาะ เสร็จแล้วพี่น้องก็ถามมาว่า ผงฟูเด้แม่น้อย ผงฟูมันมีสองอย่างนะคะ มันสิมีบอกพูนว่ากับคล้ายๆ โซดา อันเขาเอิ้นหยังนะ แม่น้อยก็เอิ้นบ่ถืก แต่ว่าถามว่าถ้าเฮ็ดเป็นตัวนี้นะ เฮ็ดสำหรับขนม ตัวนี้ไว้สำหรับขนมนะคะ ที่แม่น้อยเฮ็ดเป็นถังแตกหรือ จำบ่ได้ละ เฮ็ดหลายอย่าง โตเกียวก็ใส่นิดเดียว บ่ได้ใส่หลายนะคะ แต่เป็นพวกขนมถังแตก ของที่ว่าต้องการให้มันฟูหลายๆ คล้ายๆ พวกขนมเค้กขนมหยังจะใส่ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใส่เฮ็ดลูกชิ้น เบิ่งไว้ก่อนนะ คือตัวนี้นะ เห็นรูปมันก็ฮู้นะ นี่คือพวกเฮ็ดขนม พวกให้มันขึ้นฟูๆ อะนะ ส่วนที่แม่น้อยใส่หลายที่สุดคือเฮ็ดลูกชิ้น เฮ็ดหมูยอนะคะ จะใส่ตัวนี้นะคะ หรือว่าเฮ็ดขนม ก็จะใส่ตัวนี้ เฮ็ดขนมเหมือนกัน แต่บ่แม่นขนมพวกขึ้นฟู เป็นพวกแพนเค้ก แพนเค้ก แล้วก็รังผึ้ง บางเทื่อแม่น้อยก็ใส่นะคะ ซุมขนมต่างๆ แม่น้อยก็จะบอกว่าเป็นผงฟู ถ้ามันพิเศษแม่น้อยจะยกจั่งซี้มาให้เบิ่ง ถ้าบ่พิเศษแม่น้อยก็จะบอกว่าผงฟูทั่วไป นี่คือผงฟูที่ใส่เกือบทุกสูตร เกือบทุกสูตรที่แม่น้อยใส่นะคะ ก็ตอบชัดเคลียร์แล้วนะคะ มีหยังอีกที่พี่น้องต้องการฮู้ เดี๋ยวหาก่อน มันมีอีกอันหนึ่งที่มันถามว่า กล่องน้ำตาลทรายแดงมันเป็นแบบใด ที่ว่าแม่น้อยชงเหล้า มันเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเขียนแบบนี้นะคะ นี่คือกล่องน้ำตาลทรายแดงบดที่แม่น้อยผสมเหล้าเป็น Irish Coffee นะ นี่คือตัวนี้นะคะ ไปเบิ่งเอาเด้อ ก็ถือว่าตอบโจทย์ครบหมดแล้วเนาะค่ะ นี่มันเขียนว่า Brun Farine นะ แล้วก็เบิ่งจั่งซี้ แล้วก็ไปซื้อเอาสำหรับคนที่อยากชง Irish Coffee กินเหมือนแม่ไหย่น้อยนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์พี่น้องแล้วเนาะค่ะ เพราะหลายๆ คนอยากฮู้อยากเห็น อันเพิ่นบ่ฮู้ เฮาบ่ มันบ่ผิดนะคะ ดีแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่ว่า หานั่นบ่พ้อ หานี่บ่พ้อ แม่น้อย หนูสิกินคือแม่น้อยเนี่ย หนูสิกินจั่งใด หนูสิไปหายี่ห้อใด หยังจั่งใด ก็ จัดไปนะคะ จัดไปเลย ส่วนน้ำส้มสายชูที่ใช้ดีที่สุด แล้วก็ใช้ประจำของแม่ไหย่น้อยจะใช้นี่นะ 12% นะคะ น้ำส้มสายชู 12% มันจะเหมือนน้ำส้มเมืองไทย กินบ่แฮงนะคะ นี่ค่ะ ก็คือสิเบิดแล้วนะคะ ถ้าพี่น้องต้องการฮู้อิหยังอีกก็ไปเม้นไว้ที่คลิปนะคะ เดี๋ยวแม่ไหย่น้อยก็จะหามาให้ เพราะว่าตอนนี้ของมันเฮ็ดกินไปแล้วเนาะค่ะ เฮ็ดกินไปแน่แล้ว แล้วก็มันหมดไปแน่แล้วเนาะ เบิดแล้วค่ะในตู้ นี่แหละค่ะ หนึ่งรักหนึ่งผูกพันนะคะ ถึงมีให้กันนะ พี่น้องบ่เข้าใจอีหยัง ต้องการถามอีหยัง ถ้าแม่น้อยตอบได้ แม่น้อยมีอยู่เฮือนก็จะออกมานำเสนอให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะ ก็อ่ะ ถือว่าตอบเคลียร์หลายคำถามเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องค้างคาใจอยู่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ส่วนน้ำบูดูเนี่ยนะ แม่น้อยใส่ พ่อใหญ่ไปทิ้งไป เดี๋ยวก่อน หาก่อน เออ นึกได้ละ ว่ากำลังสิลาพี่น้อง นี่คือน้ำปลาแดกที่ผสมสูตรล่าสุด นี่คือน้ำบูดูนะคะ พี่น้องผู้ที่ถามว่าน้ำบูดูคืออะไร ไปอ่านเอาเด้อ อยู่ร้าน อยู่ในเมืองไทย ร้านไทยเด้อค่ะเด้อ มันเขียนอยู่ค่ะว่าน้ำบูดู มันเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะคะ เพราะว่าเฮ็ดมาจากภาคใต้เฮานะคะ คือสิบ่ยากดอกสำหรับการไปหา ส่วนนี้ก็คือน้ำปลาแดกที่ห่อนี่เพิ่นเฮ็ดออกมาขาย เฮามาผสมกันที่แม่น้อยเฮ็ดอยู่นะคะ นี่คือขวดน้ำบูดู เขียนเป็นภาษาไทยเลยค่ะ บ่ได้เขียนเป็นอีหยังให้เฮาอ่านยุ่งยากนะคะ พอดีขวดยังบ่ได้ไปถิ่ม อ่ะ ตอบครบแล้ว ก็ลองเปิดเบิ่ง กดเบิ่งซ่าๆ ได้บ่เข้าใจก็เบิ่งตามนะคะ โดยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ